เกินทางญาติโกโหติกาพากันยับเยิน พันเทินตายหนีไปเมืองผีจะหา ญาติคนไหนคนไหนก็ไม่มีถ้าทีนี่ก็เป็นคนจนจนทุกขตะแขนเครื่องไม่มีวิชาการความรู้อะไรสักนิดเดียวดีแต่ว่าจะนั่งคอนคิดทำขอทานไม่ขาดสายเฉลยล้วนทุลีเพ ถูบายให้ล้มลมจนขามมันนิคมเอาเข็ดที่ปากขอทานไม่ได้เขาก็ท้า ทาเขาไปทั่วหน้า เท่าชรานี่แหละที่เหนียวจิตใจแห้งเหี่ยวมิได้เพื่อแผ่ขอทานมาตั้งแต่หนุ่มๆจนคุ้มแก่ เปิดมั่งคั่ง หูกา นะสตางละพิตวาทาจะคะเนนนติร้อยตำลึงเท่าก็คิดตำอืดอัดอยู่ในอกว่าเป็นลา ของชูชกนี่แกจะได้ เมียสาวเมื่อแกก็ให้คิดยืดยาววนเวียนนะปวนเปลี่ยนอยู่ปนปีว่ากูก็เป็นเศรษฐีอยู่ในบ้านทุนวิทย์เริ่มเริบจิตว่ากูเป็นขอทานปะไอ้คนพาลน้ำมันมาแก่พกตอนหลับไหลตั้งจะทำเป็นปึกปึกทำเป็นผนึกแล้วฝังไว้ใต้ทุน ไว้ใต้ดินนี้เออแหมแม่ธรณีจะมาลักของเรานะไปเสียเปล่าๆทำอย่างไรดีนะจึงจะแยบคายเอเอกัสมิงพระมณกุเลตะแกจึงรีบเร็วเรเร ไปหาสกุลเกริงแห่งหนึ่งอันเป็นที่พึ่งพอจะไว้ใจกันมาแต่ก่อนตาชีก็ปรับทุกร้อนถ้ากวดมีว่าอ๋อ เจ้าเราค่อยมั่งคั่งขึ้นถึงเพียงนี้มีเสียยิ่งกว่าอเจ้าแต่ว่าตัวเราแก่เฒ่าเที่ยวไปค้างคืนเผื่อว่าค่ำมืดดึกดื่นพอหลับไหลไอ้คนจนนั้นโจรจันไรนะมันมาแก่พก มันก็จะยกลักเอาไปได้ก็จะแคบขัดเข็นใจจนไม่พอที่จะยากหากแม้แต่ว่าเขาก็ฟังฝากรำแล้วรำเล่าว่าเรานำให้ท่านเฝ้าเปล่าป่วยการแล้วเถิดนาเราจะทดแทนคุณท่านให้ถึงใจเมื่อภายหลังปุณธนังปริ เยสนักหายะคโตเท่าก็โลโภนั้นโลภลาภไม่หยุดหย่อนก็เที่ยวพิฆา จานกระเจิงจรไปจนจบครบคามเขตน้อยใหญ่ด้วยว่ามักจะใครได้ให้จงหนักหนา ด้วยโลภพระเจตนานะ ชอบยองเจ้าสงสารเจ้าถือ กันโล กันโล กันลานะเอายามมาใหญ่ ลาขึ้นใส่บา แล้วชนนะละนาละนี่ก็ลายันรินนั่นรินนะจนใหญ่ จนยากละจนนะสับละจนนะสิ้นนะจนนะจะหากิน นะก็ไม่พอนะพอได้ยาข้าวสารเมื่อวานละจอกก็พอได้กรอกเอาใส่หม้อไอ้พาเลือกล่อนตัวจันจอจนจนไม่พอ เที่ยวคอ ทาย ตัดสมิง คาเน ในเมื่อพรามชูชกไปขอทานแล้วยังไม่กลับก็เกิดนาภิคาน แต่ละกับข้าวยากมาแพงฟ้าฝนแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาลชาวชนบทอดอาหารหิวโหยเรา ไม่อ่อนละบ้างก็นิ่งนอนซ่อนศพ บ้างก็อพยพยกย้ายครัวเข้าไปสู่ป่าละบ้างก็ลงควายมาหิงสาฆ่านกหนูหาปูหอยบ้างก็ขุดเผือกมันกลอยเอาไปกิน เป็นอาหารนะบ้างก็ไปเป็นโจรปล้นบ้านช่วงชิงเอาธนทรัพย์และมันให้เกิดระยำยับละไปทุกทิศ สองผัวเมียก็มารำพึงคิดว่า สักร้อยตำลึงที่เรารับฝากให้ชูชกไว้ จำจะเอาไปใช้นะมันซะก่อนถ้าไอ้ชูชกมันกลับมาแล้วเราค่อยผันผ่อนใช้หนี้ นะให้เสร็จสับ คิดแล้วก็ไปหยิบเอาขุมทรัพย์ออกมา ใช้จ่ายขายกินสิ้นทุก เว ลา อิตาเรนะอาคันตวาฝ่ายเท่าชาราเจ้าของทรัพย์คิดขึ้นมาได้ ก็หวนกลับกลัวเกลือเกลือจะทำบุญหมุนมาประเดี๋ยวหนึ่งก็อึ้งขนึงกันไปทางบ้าน ร้องว่าอะเฮ้ อะเฮ้ย อะเฮ้ยวู้อยู่กันหรือหาใหม่ฮะ อยู่กันหรือหาใหม่แล้วท่านทั้งสองคน สองผัวเมียก็จวบจนจวนเจียนจะเจอตัวตกใจระรวนตัวสั่นริบริบทำแต่ตาน้ำปริบริบรับทุกกันหน้าซีดขาวส่วนว่าเขาก็กล่าวขยิขยันเหยียบยืนขึ้นบันไดผัวเมียพอจนใจไม่รู้ที่ว่าจะพันพลอยรันจะซุกจะซ่อนนะก็ไม่ทันทีรันจะหลบหลีกหนีนั่นก็ใช่ไอ้ครันจะบลุนบลุนบลุดไปก็จวนตัวจึงรอไว้อยู่ค่ะ อยู่ข้าเจ้าครัวแม่ เชิญตัวพระชูชกนะขึ้นมานั่งโจ ที่ยามานั่ง ส่วนอ้อเท่าชูชกยังไม่ทันที่จะนั่งต้นกระทั่งฟ้า ก็ทวงว่าเออเงินทองของเราที่เอามาฝากแก่ท่านไว้เอามาเอามาเอามา เอามาให้ข้าทันทีนะเอามาประเดี๋ยวนี้ ข้ามีขมัน ทาตุงอาสโกนตังพวงเมียก็อัดอันนั่งตะลึงงันเลวเป็นครูเออเท่าก็ยิ่งครึกครอกตะคอกคูฮะ ฮะ ฮะเป็นไรฮะ เป็นไรแล้วนั่งแลดูนิ่งนิ่งกันเสียอยู่เหล่าเงินของแกเมื่อไรเงินของข้า เอาของข้ามาที่ข้าจะได้ไป ฮะ เอามานั่งนิ่งนิ่งกันเสียอยู่ได้เอาเงินของข้ามาที่ข้าจะได้รีบกลับวัดโพธาเตียน ฮะ นั่งนิ่งนิ่งกันด้วยได้เอาเงินของแกเมื่อไรเงินข้าเอามาฝากไว้เอาของข้ามาที่ข้าจะได้ไป ชูชกฝากอะไรโยม คุณเจ้าข้า คุณตาเอาฝากเด็กไว้เหมือนกันเลยชูชกอ่ะ โอ้คนนี้เก่งจริงๆเลยเนี่ยนั่งเก้าอี้เดียวกันสองคนเลยนะเนี่ยประหยัดเก้าอี้ด้วย คุณเจ้าข้า คุณ ตาเจ้า ดิฉันจะขอ ทูลเล่าเลื่อนละผลัดไปอีกสักหน่อยเห็นประหนึ่งว่าข้าพเจ้าไม่ชั่วถอยหามีความคิดไม่แต่หยิบหยิบยืมยืมเอาเงินทองของคุณตาเจ้าไปใช้จนหมดสิ้นเอาไว้ปีหน้าเถิดนา ข้าพเจ้าจะหามาใช้หนี้ให้คุณตา อย่าได้เครื่องแค้นลำคาญใจ โมโห ฝากเงินไว้ยังไม่ให้สักทีชูชกนะโมโหเพื่อนที่ฝากไว้ ไม่ไม่ให้ ไม่ให้ยังไม่พอไปเสียบไม้อีก ชูชกทวงเงินแล้วใครเอาไปเสียบไม้เนี่ยนะเกิดชาติหน้าฉันใดได้แต่ลูกชิ้นอย่างเดียวเลยโยม อย่าไปบอกท่านว่าท่านคุณปริยัตินะ ที่ธรรมธาดาเนี่ยชกก็พูดมหากิติศักดิ์ไม่ได้พูดหรอก คุณเจ้าข้า คุณ ตาเจ้า เมื่อจะขอ ทุเราแล้วนั้นก็ไม่โปรดจะให้ท่านโกรธไปใหญ่ละเหมือนเกวียนหักลงกับที่แล้วข้าวเปลือกนั้นจะหนีไปไหนเสียหนึ่งหนึ่งวายนั่นไปคงได้สองเหมือนหนึ่งของท่านหายแต่มีที่เก็บไว้ยอมเสียกรรมไปก่อนนั่นแหละจึงจะได้ตอบนี่ข้าพเจ้าจะไปตอบไปโต้ท่านได้ยังไง ว่าแล้วก็โซ โซ โซกา แล้วหันหน้าเข้าไปในห้องและจูงเจ้านวลน้องเจ้าทองอมิตรดาออกมาอวดหน้าเสนอนวลให้ทำจริตกระบิกระบวนสปิ้งสะบัดให้นั่งเท้าแขนแอนยัดแล้วเยี่ยมหน้าแล้วจึงว่าคุณตาเจ้าคะคุณตาเจ้าขานี่จะเอาแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวเลยเหรอไม่มานี่หมดอย่างไร คุณตา